นี่คือปัญหาที่ง่ายที่สุดที่นักฟิสิกส์ยังแก้ไม่ได้ ทำไมน้ำแข็งถึงลื่น เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำแข็งมันลื่น เพราะเราสามารถใช้มันเพื่อ ice skating แบบนี้ได้ แต่ว่าคำถามว่าทำไมมันถึงลื่นได้ขนาดนี้ เป็นคำถามที่นักฟิสิกส์ถามมามากกว่า สามร้อย ปีแล้ว ซึ่งในตอนนี้เราก็มีอยู่ สามถึงสี่ ทฤษฎีหลักๆ แต่เราก็ยังไม่มั่นใจว่าอันไหนมันถูกต้อง ทฤษฎีแรกที่ถูกคิดค้นมาเมื่อประมาณ สองร้อย ปีที่แล้ว และเราเห็นในตำราฟิสิกส์ค่อนข้างบ่อย ก็คือทฤษฎีของ pressure melting ไอเดียนี้บอกว่าตอนที่เราเหยียบน้ำแข็ง แรงดันอันนี้ทำให้จุดแข็งของมันเพิ่มขึ้น ซึ่งทำให้น้ำแข็งละลายเป็นน้ำทำให้มันลื่น แต่เราค่อนข้างมั่นใจว่าไอเดียนี้มันไม่ถูกต้อง เพราะตอนที่เราคำนวณแรงดันออกมาแล้ว แรงดันอันนี้มันไม่พอที่จะทำให้จุดแข็งของมันเพิ่มเป็นหลักองศา ทฤษฎีที่ สอง ก็คือทฤษฎีของ friction melting ซึ่งบอกว่าตอนที่เราเสียดสีกับน้ำแข็ง มันทำให้เกิดความร้อนที่ทำให้น้ำแข็งละลาย แต่ไอเดียนี้ก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกัน เพราะเรารู้ว่าตอนที่เราเหยียบน้ำแข็งมันลื่นทันที มันไม่ต้องรอให้เราขยับตัวก่อนถึงจะลื่น ทฤษฎีที่ สาม ที่ค่อนข้างใหม่คือทฤษฎีของ surface melting ทฤษฎีนี้บอกเราว่าโมเลกุลของน้ำที่อยู่ข้างในน้ำแข็งก็จะแข็งตัวปกติ แต่ว่าโมเลกุลของน้ำที่อยู่ข้างนอกจะเกิดการละลายได้ ซึ่งทำให้เกิดเป็นชั้นน้ำที่บางประมาณ สองถึงสาม โมเลกุล ซึ่งน้ำตรงนี้อาจจะทำให้น้ำแข็งของเรามันลื่นได้ แต่ปัญหาก็คือตอนที่น้ำแข็งของเรามันเย็นมากๆ เย็นจนชั้นน้ำอันนี้มันเล็กมากๆ น้ำแข็งของเราก็ยังลื่นอยู่ดี ซึ่งแปลว่าทฤษฎีนี้น่าจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทฤษฎีที่ สี่ ที่เพิ่งถูกทดสอบใน paper นี้ก็คือทฤษฎีของ amorphous ice ไอเดียนี้บอกว่าตอนที่เราเหยียบน้ำแข็ง มันทำให้การจัดตัวของโมเลกุลของน้ำแข็งที่อยู่ข้างบนมันพัง ซึ่งแปลว่าแทนที่โมเลกุลน้ำของเราจะจัดตัวเป็น lattice แบบนี้ มันจะเกิดการปนกันกลายเป็น structure ที่เราเรียกว่า amorphous ice ซึ่งสสารแบบนี้เราคิดถึงมันได้เหมือนคริสตัลของน้ำแข็งเล็กๆ ที่จัดตัวกันมั่วๆ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ทีมนี้ก็ได้มีการจำลอง amorphous ice แบบนี้ และเขาก็ได้ค้นพบว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆ แล้วก็ทำให้น้ำแข็งลื่นขึ้นได้จริงๆ แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจว่าทฤษฎีนี้คือทฤษฎีที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่คิดว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในสี่ factor นี้มารวมๆกันที่ทำให้น้ำแข็งลื่นได้ขนาดนี้ แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันมีกลไกอย่างอื่นที่เราคิดไม่ถึงหรือเปล่า